สวัสดีครับท่าน อัปเดตราคาแบบว่า คนซื้อดีใจเจ้าของขาดทุนนะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ไม่อยาก คือตอนนี้ผมไม่มีที่จอดรถแล้ว แล้วก็มันจอดตากแดดแล้วสงสารรถนะครับ ก็เลย ขายต่อให้ถูกๆเลยว่าคันนี้พร้อมใช้เหมือนเดิม เปลี่ยนเป็นล้อเดิมแล้วนะผม ไม่มีขูดซุ้มแล้ว ก็จะเป็นสไตล์คลาสสิกแล้ว 69,000 บาท ฟังไม่ผิดนะท่าน 69,000 บาท ครับผมไอโดเรมอนนี่ยัง 3-4 หมื่นเลยนะ ตอนนี้ 69,000 บาท Benz 124นะ แล้วเป็นตัวเครื่องตองหนึ่งแล้วด้วย นะครับผมตำหนิด้านนอกมีแค่กันชนหลังอันเดียวที่มันแตกไปตามอายุมัน ผมเลยขาย คือจริงๆอ่ะ ซื้อกันชนพร้อมทำสีไม่กี่พัน นะครับผมราคานี้ก็ถือว่าถูกมากแล้วนะครับผม และข้อดีของรถคันนี้เป็นตัวนำเข้า ดูครับติดแก๊ส LPG หัวฉีดจะเติมด้านล่างนะครับผม ปัญหามันเลยเป็นอย่างนี้ เนื่องจาก ไอ้เนี่ย อายุรถมันเนี่ย มันก็เก่าแล้วใช่ไหมแต่รถมันยังขับดีมากนะ กันชนมันอ่ะ ก็ถ้าเกิดใครไปโดนมากมันจะกรอบ ก็คือปั๊มเด็กปั๊มมันเติมแก๊สด้วยมันก็ขยับจับบางทีจับแรงอ่ะ มันก็น่าจะส่งผลมาทำให้ มันสะเทือนนะผมคิดว่านะเพราะว่ารถรุ่นนี้ส่วนมากเขาติดแก๊สกันเขาเติมมาตรงนี้แต่คันนี้เขาไม่อยากเจาะตัวถัง ครับผม ส่วนภายนอกที่เหลือก็ดูดี ดูดีมากนะผมเครื่องยนต์ผมถ่ายให้ดูเมื่อคลิปที่แล้วย้อนไปดูนะผมเครื่องเยิ้มเครื่องไม่มีเยิ้มเครื่องแห้ง ไปดูคลิปที่แล้วได้ผมถ่ายไว้หมดนะครับผม ภายในคันนี้นี่ 90% ได้ภายในก็คุ้มแล้วราคา 69,000 นะผมซื้อมาเนี่ย แพงกว่านี้เยอะ ขาดทุน 20,000 กว่า เนี่ยภายในคันนี้ก็คือ สวยงามมากเบาะไฟฟ้าปรับได้ด้วย เนี่ยหัวหมอนยังขึ้นลงได้เลยดูดิ ได้สองฝั่งนะ ภายในด้านหลังนี่เปิดมาไฟติดม่านหลังก็มี 69,000 บาททุกท่านใช้ได้ทั้งน้ำมันและแก๊ส ถูกกว่านี้หาไม่มีคือผมขายรถรุ่นนี้มาหลายคันคันนี้คือคุ้มราคาที่สุดแล้วในราคา 69,000 นะ เอาไปเปลี่ยนแค่กันชนหลัง ก็จบ แล้วลืมบอกไปว่ายางปี 2022 นะผมใช้ได้อีกยาวเพราะว่าดอกยังหนาอยู่เลย เนี่ย ถ่ายไม่มีหมกเม็ดนะครับผมให้ดูว่ากันชนหลังมันเป็นแบบนี้ นะครับแล้วคราวนี้ มันเป็นรถนำเข้าแท้ประกอบนอกแท้นะครับผม ผมจะให้ดู เนี่ยให้ดูที่หน้าปัดนะครับผมรถนำเข้าประกอบนอกเนี่ย หน้าปัดมันจะมีหน่วยไมล์ครับกับกิโลบางคันนี่มีแต่ไมล์เลยนะกิโลไม่มี รถคันนี้ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน แล้วสุดยอดอย่างหนึ่งนะ ช่องแอร์ไม่มีหักไม่มีแตก ขายกันแยกอะไหล่ขายกัน 2,500 นะ ต่อช่อง อันนี้คู่หนึ่ง 5,000 ไอเนี่ยหลักพันเหมือนกันสวิตช์เนี่ยแพงมาก แต่คันนี้มีให้ครบมือดึงเบรกมือก็ไม่หักด้วยดูดิ โคตรครบอ่ะ 69,000 บาทม่านหลังก็มี ครับผม เครื่องเสียงนี่เปิดแล้วมันดังแต่ลำโพงฝั่งนี้อันเดียวก็ไปเช็คไปไล่ดูกัน ต่อเอาเองนะครับผมก็มีประมาณเท่านี้ครับทุกท่าน ก็ใครสนใจโทรมาเบอร์ที่ผมลงไว้ได้นะผมใครได้คันนี้ไปคุ้ม ผมไม่ได้เสียดายที่ขาดทุนนะแต่เสียดายที่มันต้องจอดตากแดดทุกวันเลยแล้วแดดแรงมากช่วงนี้ แล้วก็ผมไม่มีที่จอดแล้วด้วยแหละนะครับผม ก็เนี่ยครับติดฟิล์มมาแล้ว ทรงดีมากคันนี้แค่ไม่ได้ล้างนะผมใครสนใจอยู่จังหวัดไหนก็ซื้อได้นะผม รถขับได้ทั่วประเทศรถขับดีด้วยผมกล้า รับประกัน นะครับผมก็ใครสนใจโทรเบอร์ที่ผมลงไว้ได้ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ทุกท่าน รถ Benz 124 พร้อมใช้ เป็นตัว E หลังจะเป็นเครื่องตอง1นะเป็น 220E คือเป็นตัวสุดท้ายของ E หลังแล้วคือได้เครื่องใหม่ แล้วเป็นเครื่องที่มี Air 4ไม่ใช่เครื่องตัวE 200 200E นะเป็นเครื่องที่ดีกว่าเยอะขับดีกว่า ตำหนิมีแค่กันชนหลังต้องไปเปลี่ยนแค่นั้นนะครับผมใครสนใจก็โทรมาเบอร์ที่ผมลงไว้ได้ขอบคุณมากสวัสดีครับ